สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่าน พบกับผมแอม Poon Siemen กันในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ อารีนา SP นะ หรือก็คือ อารีนาประจำธาตุในแต่ละเดือนนั่นเองนะ อ่า อารีนาประจำธาตุแต่ละเดือนเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเดือนนั้นเขากำหนดว่าธาตุอะไรนะครับ อย่างเช่นเดือนธันวาคมปีนี้ก็คือเขากำหนดว่าเป็นธาตุลมนะ ถามว่าทำไมต้องเป็นกำหนดธาตุเพื่ออะไร เขากำหนดธาตุเพื่อที่จะให้เราไปจัดทีมครับ จัดทีมตัวละครธาตุลมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพื่อเอาโบนัสคะแนนนะครับนะ ยิ่งเราใส่ตัวละครธาตุลมในทีมมากเท่าไหร่เนี่ย เราจะได้คะแนนเยอะในส่วนนั้นนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองแข่งให้ดูแล้วกันนะ ผมก็ลองผิดลองถูกมาเยอะแล้วนะครับ แต่เท่าที่ผมไปถามอ่าผู้เชี่ยวชาญมานะ เขาบอกว่าอย่างน้อยเนี่ย เราต้องมีตัวละครที่เขากำหนดธาตุมา อย่างเช่น ครั้งเนี้ยเป็นตัวละครธาตุลมนะครับ ควรยัดอย่างน้อยหกตัวละครนะครับ เต็มที่ได้มากสุดคือหกตัวละครนะ ถ้าถามว่าทำไมไม่ยัดให้เต็มแปดตัวละครไปเลย มันก็ทำได้นะครับ แต่ว่า กรณีที่คุณไปเจอตัวละครธาตุไฟอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ คุณอาจจะสู้ไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเตรียมตัวละครที่ อ่า ไปแก้ทางอีกฝ่ายนะ อีกสองตัวนะครับ นะ อ่า ผมจะลองแข่งสตาร์แล้วกัน เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับ ในอารีนาว่าเราจะเจอทีมแบบไหนอีกอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า อย่างครั้งเนี้ยยังถือว่าโชคดีนะครับ เพราะว่าได้ธาตุลมกับธาตุน้ำนะ บางครั้งเนี่ยผมอยากให้เขาปรับระบบอารีนาอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าระบบอารีนาเขาจะสุ่มทีมที่เข้าแข่งขันนะ หรือว่าถ้าเป็นทีมที่ สมมุติอย่างอารีนา SP อ่ะ ผมอยากให้เขากำหนดเป็นธาตุลม ธาตุลมไปเลยอ่ะ ธาตุลมแบบ นั่นแหละที่เขากำหนดมา บางทีเดี๋ยวเจอธาตุไฟล้วนแปดตัว ผมไม่รู้จะตียังไงเหมือนกันนะ อ่ะ เราก็จะลองแข่งสตาร์แล้วกัน ถึงจะถึงอีกฝั่งหนึ่งจะมีธาตุลมธาตุน้ำเนี่ย แต่เราก็ต้องดูตัวละครด้วยนะ มันเป็นตัวอะไรนะครับ อย่างเช่น อ่า ถ้าผู้เฒ่าคีเมนเนี่ย เขาเป็นสาย เนเชอรัล จะอยู่ทีมรอ ก็แสดงว่าเขาเป็นสายอารีนารอนะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ แล้วก็มีโปโปน่านะ แล้วก็สเตล่า อ่า สเตล่านิวนะครับ ก็คือสเตล่าภาคสองนะ สเตล่าภาคสองจะมีความน่ากลัวตรงที่เขามี buff ป้องกันที่หนานะครับ แล้วก็ อ่า อะไรนะ การล้าง buff ได้หนึ่งทีนะ แต่ว่าตอนนี้เราไม่ต้องห่วงเท่าไหร่ เพราะจำนวนแต้มท่าอีกฝ่ายไม่ค่อยมีนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะ เทิร์นแรก buff ไปก่อนนะ การแข่ง อารีน่าSP เนี่ยมันยากตรงที่เราไม่เคยใช้ทีม ธาตุลม หกตัวนะครับ เพราะว่าผมอย่างมากก็คือ รวมทั้งหมดสี่ธาตุนะ ก็เลยอาจจะมีบางตัวที่ผมไม่คุ้นบ้างนะครับ ตานี้น่าจะ buff แน่ๆ แล้วก็ ลูเซอร์ต้องดูดธาตุก่อน โปโปน่าก็จะ โปโปน่าบีม คีเมนน่าจะ ชาร์จพลัง น่าจะใช่ แต่น่าจะฆ่าได้อยู่ อ่ะ ลองดู โอเค เราเริ่มก่อน เริ่มได้สวย เรียบร้อย อันนี้คือเริ่มด้วยสวยนะครับ อ่า เริ่มต่อไปเนี่ย เราต้องกังวลเรื่อง ถ้าเราสลับ พอไหวอยู่ สลับไปเลย สลับเพื่อไม่ให้มันบัฟนะครับ คือต้องอธิบายก่อนนะ สัตว์เลี้ยง เอ่อ ฮิเมะเนี่ย โอริฮิเมะเนี่ย มันสามารถจะทำให้อีกฝ่ายไม่ได้รับผลบัฟได้ด้วยนะ เป็นถามว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้ได้มาจากไหน ได้จากกิจกรรม อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ วันธนาบาตะนะครับ ที่เป็น IDOLA SP นะ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องขยันฟาร์มนิดนึงนะครับ อ่า ชิป อืม เอาไงดีวะ มันต้องบัฟอะ ไม่งั้นมันจะไม่ทำอะไรเลย อืม ลดเกาะก่อน แล้วก็นี้ ต้องเสี่ยงดวงกับครั้งนี้แหละ แต่คิดว่าแอตเทียฆ่าไม่ตายนะครับ เพราะว่า ธาตุน้ำไง ถึง จีเซลจะโจมตีแรง แต่ถ้าไม่ได้ฟูลบัฟ มันจะแรงไม่สุดนะครับ เนี่ย ทีนี้ก็เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวให้เกลด้าปิดฉากก็น่าจะได้ โอเค เกลด้าปิดฉากนะครับ อันนี้ถือว่าเริ่มได้สวยนะ เพราะเป็นครั้งแรกที่ตัวละครผมเหลือแปดตัวนะ แล้วก็ ไม่มีใครตายนะ อ่ะ เห็นไหมว่ามันจะคิดคะแนนต่างกับอารีนาปกตินิดนึงคือ มันจะมีคำว่า อ่า ได้ ได้บูสต์โบนัสคะแนนนะครับ หกตัวละครนะ อ่ะ มันจะมีนี่ไง เห็นไหม ตรงเนี้ยเขาจะเขียนว่าบูสต์คะแนนตัวละครธาตุลม หกตัวละครทั้งหมด สามแสนเนี่ย โห สามแสนนะครับ แล้วก็ อ่า ยังคิดคะแนนเหมือนอารีนาปกตินะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปซีนะครับ ว่าเราไม่ครบสีธาตุแล้วคะแนนจะ พอไหม มันก็ยังพออยู่นะ อ่ะ ก็จะเริ่มประมาณนี้นะครับ ถามว่า อารีน่าSP มีไว้ทำอะไร มีไว้จากอันดับ หนึ่งถึงหนึ่งพัน นะ ถ้าสามารถติดอันดับหนึ่งใน หนึ่งพัน ได้ คุณจะได้อาวุธพิเศษนะครับ ก็คืออาวุธโหดดาว อารีนานะ ที่มีเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างจะโกงใช้ได้นะครับ ก็นั่นแหละ อย่างเช่นอาวุธที่ผมยกตัวอย่างไปก็จะมี อ่า ดาบประกายดาวไลโอเนลก็มีอยู่ในอารีนานะ แต่ว่า ผมลงแข่งไม่ทันนะ ก็เลยอดได้ในส่วนนั้นนะ เพราะฉะนั้นก็ อ่า ขอจบการรีวิว อารีน่าSP แล้วกันนะ หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจกันนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ไปละ